ดูดวงชาวราศีกรกฎ ดวงมีอำนาจ กดดันศัตรูให้หนีห่าง ด้วยอำนาจบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านเชื่อหรือไม่ล่ะ ว่าราศีกรกฎมีอำนาจ นะบางคนบอกว่าผมจะมีอำนาจได้ไงอาจารย์ ราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยมีสติปัญญา นะครับเป็นคนในลักษณะไปเรื่อยๆเป็นคนรอบคอบ นะผมจะมีอำนาจก็ต่อเมื่ออะไรครับ นะผมมันต้องเอาจริงเอาจังความดุดันหรือเปล่านะผมสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่นะ ไม่ใช่ต้องทำตัวให้มันเป็นมีอำนาจมันไม่ใช่นะครับคนมีอำนาจมันจะมาด้วยตัวของเขาเองนะ แต่ว่าขอทำนายว่าความกดดัน ศัตรูจะหนีห่างเรื่องมีอำนาจของท่านเรื่องการกดดันคนอื่นเก่งที่สุด นะผมศัตรูหมู่มารพังพินาศมาลายหายไปสิ้น นะผมสังเกตดวงชะตาของท่านเองให้เป็น นะผมเรื่องราวกดดันเนี่ยนะครับยิ่งใหญ่นักนะ เอาการกดดันไม่ใช่เรื่องไม่ดี นะผมมันเป็นเรื่องอะไรบางอย่างที่ใช้อำนาจพละพลังเปรียบดังเสือ เสือเวลาเขาจะต่อสู้เขาต้องกดดันศัตรูนะครับ นะไม่ใช่อยู่ดีๆเข้าไปกัดเขาเลยอยู่ดีๆเดินให้เขานะครับผมทำให้เขาหงุดหงิดทำให้เขากระวนกระวายทำให้เขากระสับกระส่ายแทบจะทนไม่ไหวนะครับแล้วค่อยกลับไปขย่ำเหยื่อ นะผมเขาเรียกว่ากลัวจนตัวสั่น นะผมกลัวจนตัวสั่นแล้วมันไม่มีโอกาสที่จะสู้เราแล้ว นี่คือดวงของท่านครับ ชาวราศีกรกฎนะผมแต่ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวท่านเนี่ยนะผมท่านอาจจะสับสนงงงวยฉันเป็นคนที่มีพละพลังที่อ่อนแอกว่าราศีอื่นนะ แต่ว่าเรื่องกดดันไม่แพ้ใครไงครับ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่งที่ดีดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งพระราชาแห่งดาบ แปลว่าท่านจะต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าใช้สติปัญญาของท่านกดดันศัตรูไม่ใช่ใช้แรงของท่านนะครับชาวราศีกรกฎหมอซันไม่แนะนำให้ใช้แรง เพราะว่าแรงของท่านสู้กับราศีอื่นไม่ได้แน่นอนแต่เรื่องความฉลาดความกดดันการใช้เล่ห์เหลี่ยม มันไม่ธรรมดา นะผมถึงแม้ท่านจะเป็นผู้สนุกสนานรื่นเริงสังสรรค์ชอบความสุขตื่นเต้นเย้ายวนนะครับเซ็กแอปเพียวดึงดูดเข้ามาเพศตรงข้ามแต่ว่าท่านก็ต้องถึงบทเวลาต้องสู้ก็ต้องสู้เป็น ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะตกตำแหน่ง Temperance มันจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างมีความสุข เราผมได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาสุขสมถึงเวลาแล้วสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนดีฉาให้ร้ายมนเสน่ห์มนจันทรา ตกตำแหน่งม้าพยอง รู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งที่ดี เพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็ม ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบดวงนี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสม ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะผม ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องอยู่ให้เป็น นะในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ นะครับผมเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ท้ายคลิปรับฟัง นะครับผมดูดวงต่อยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีกรประจำเดือน เมื่อดวงอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมังกร ชาวราศีกรกฎจะรู้สึกถึงพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการพัฒนาตนเองอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะพบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ ในการทำงาน คุณจะรู้สึกถึงแรงผลักดัน ที่จะต้องสร้างผลงานให้โดดเด่น และแสดงศักยภาพของตนเอง ให้เป็นที่ประจักษ์การทำงานในเดือนนี้จะเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น และความมุ่งมั่น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญ หรือได้รับความรับผิดชอบที่มากขึ้น อาจมีโอกาสได้โยกย้ายทีม หรือได้ไปทำงานร่วมกับคนใหม่ๆ แม้อาจรู้สึกว่างานไม่มั่นคงในช่วงแรก แต่นี่คือโอกาสที่จะแสดงศักยภาพของคุณ ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปดวงดาวส่งเสริมให้งานของคุณมีความโดดเด่น มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน และมอบหมายงานสำคัญให้รับผิดชอบ คุณจะได้นำโปรเจกต์เก่าๆกลับมาทำใหม่ และมีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะได้ขยับขยายต่อยอดธุรกิจ มีออเดอร์ และลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาเพิ่มขึ้นแม้จะเหนื่อยมากขึ้น แต่จะส่งผลดีต่ออนาคตการทำงานอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร ในที่ทำงาน อาจมีความเข้าใจผิด หรือการใส่ร้ายป้ายสีเกิดขึ้นได้พยายามสื่อสารอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมาหลีกเลี่ยงการนินทาหรือพูดลับหลังผู้อื่น เพื่อรักษาบรรยากาศการทำงานที่ดี ด้านการเงิน เดือนนี้ถือเป็นช่วงที่ดวงการเงินโดนเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีกรกฎโดยเฉพาะช่วงกลางเดือน เป็นต้นไปดวงโชคลาภจะสุกสว่างที่สุดส่งผลให้มีโอกาสได้รับเงินทองเป็นกอบเป็นกำ ในช่วงต้นเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับหนี้สินในช่วงก่อนๆหรือต้องช่วยเหลือคนในครอบครัวควรระมัดระวังเรื่องการใช้บัตรเครดิต หรือการกู้ยืมเพราะอาจมีปัญหาในการชำระหนี้ อย่างไรก็ตามในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2568 จะมีทั้งดวงการเงิน และโชคลาภที่ค่อนข้างดี และมีพลังมีเกณฑ์รายได้ที่ดีแต่ปัญหาของปีนี้คือรายได้จะเกิดความล่าช้ามีปัญหาในการเบิกจ่ายดังนั้น ต้องวางแผนเตรียมการรับมืออย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดการกู้หนี้ยืมสินก้อนใหม่ตามมา ในเดือนนี้คุณอาจไม่ค่อยได้ซื้อของเพื่อความสุขของตนเองส่วนใหญ่ จะเป็นการลงทุนกับอุปกรณ์การทำงานแพงๆหรือสิ่งของที่ซื้อแล้วคุ้มค่าแม้จะต้องจ่ายแพงมีการเสียเงินไปกับรถหรือการเดินทางรวมถึงการเลี้ยงฉลองต่างๆอีกด้วย ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้ จะมีโอกาสดีในการขยายกิจการมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องการซื้อขายแลกเปลี่ยน จะประสบความสำเร็จและมีโอกาสได้พัฒนาทรัพย์สินเพิ่มขึ้น ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนจะมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ จากช่องทางอื่นๆนอกเหนือ จากงานประจำควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนการตลาดและขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายหรือบริการจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้มีเงินทองไหลมาเทมาหากคุณทำงานในสายอาชีพตัวแทน หรือในหน้าก็จะมีโอกาสทำยอดขายได้ดีในเดือนนี้ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการตัดสินใจลงทุนในโครงการใหญ่ๆ โดยเฉพาะที่มาจากการชักชวนของเพื่อนหรือคนรู้จักควรตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจเพราะอาจมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียเงินลงทุนได้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงินคุณอาจได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการพัฒนาตนเองและก้าวหน้าในอาชีพ ด้านการเงินจะมีโชคลาภและรายได้พิเศษ เข้ามาแต่ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย และการลงทุนควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ในด้านความสัมพันธ์อาจมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ทั้งในด้านความรัก และมิตรภาพ ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาผู้คน และระมัดระวังเรื่องการสื่อสารเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง สุขภาพควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ โดยเฉพาะสำหรับสตรีที่กำลังตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงความเครียดและพักผ่อนให้เพียงพอ นอกจากนี้ในเดือนนี้คุณอาจมีโอกาสได้เดินทางหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะช่วยพัฒนาตนเอง และเพิ่มพูนความรู้ความสามารถอาจเป็นการเข้าร่วมอบรมสัมมนาหรือการศึกษาต่อในสาขาที่สนใจ ในด้านความรักสำหรับคนโสดอาจมีโอกาสพบเจอคนพิเศษ จากการทำงาน หรือการเข้าสังคมแต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก่อนตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่แล้ว อาจต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร และความเข้าใจผิด ควรใช้เวลาคุณภาพร่วมกันให้มากขึ้น เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น โดยรวมแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตสำหรับชาวราศีกรกฎแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่ด้วยความอดทนและความมุ่งมั่นทุกสิ่งจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเอง และวางแผนอนาคตอย่างรอบคอบเพื่อสร้างหลักฐานที่มั่นคงสำหรับความสำเร็จ ในระยะยาว